เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้า Discord นะครับของ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ปกคลิปก็น่าจะบอกอยู่แล้วเนาะนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งนะครับเรื่องการอัปเดตนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปล่าสุดนะครับที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อ ห้า วันประมาณ ห้า วันที่แล้วหรอมั้งนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่บอกเวลาการอัปเดตนะครับ ซึ่งที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่า All Star เนี่ยนะครับเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการอัปเดตนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกกันว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนอัปเดตวันที่เท่าไหร่อะไรไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูตัวละครที่มีการ spoil มาอีกด้วยนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างที่ spoil ออกมาเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็ใครนะครับที่พร้อมดูแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคถ้าเกิดว่าใครพร้อมมาแล้วนะครับก็ไปดูกันเลย
ฮัลโหล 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 ใครที่คิดจะเติม Robux แต่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Lawabux ร้านบริการขาย Robux rate เจ็ด เติมแบบ วี พี Server และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ สูงถึง rate สิบกันเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีบริการขายทอโค้ด Roblox กันอีกด้วย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมก็มาใช้บริการกันด้วยนะครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับอาจจะได้ยินเสียงพี่แปลกๆหน่อยนะครับพอดีว่าไม่สบายนะครับผมเป็นเป็นหวัดอยู่นะฮะเออนะครับเพราะว่าตันจมูกอยู่ตอนเนี้ยนะครับตันจมูกนะครับเหมือนแบบบีบจมูกพูดเลยอะนะฮะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการอัปเดตกันก่อนเลยแล้วกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไงบ้างนะครับผมเนาะสำหรับเรื่องการอัปเดตนะครับผมล่าสุดที่ผมเห็นนะฮะก็คือนี่เลยนะครับผมจากที่เขานะครับบอกตั้งแต่วันที่สองเมษายนนะครับก็ที่ผ่านมาเนาะนะครับเขาบอกว่า Big Update นะครับผมจะอัปเดตในวันที่เจ็ดนะครับผมในวันที่เจ็ดเนาะซึ่งคลิปที่ผมอัดในวันนี้นะครับตอนนี้นะก็คือวันที่เจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมก็จริงๆเนี่ยวันนี้นะครับต้องอัปเดตแล้วนะครับคือจริงๆมันจะมีอีกข้อความหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่งโพสต์มาเมื่อตอนวันที่หกเมษายนนะครับประมาณห้าทุ่มกว่าๆนะครับเกือบๆเที่ยงคืนนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผมแคปไว้อยู่นะครับท่านผู้ชมก็เขาบอกประมาณว่าเอ่อเกิดข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ Roblox เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนะครับผมก็ดูตามภาพที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับและล่าสุดนี้นะฮะก็ทางเอ่อฟู้ดเยเกอร์นะครับเขาได้โพสต์มาในวันที่เจ็ดนะครับก็คือวันนี้แหละนะครับเขาได้โพสต์มาตอนตีสามสิบนาทีนะครับเขาโพสต์มาว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเวลาที่เขาจะอัปเดตข้างหน้านะครับท่านผู้ชมก็อีกประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเวลาอัปเดตนะครับท่านผู้ชมครับก็รอกันได้เลยนะครับอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือ สอง วันเนาะนะครับซึ่ง สอง วันนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะอัปเดตในวันวันเสาร์นะครับประมาณวันเสาร์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าบ้านเขาบ้านเราเนี่ยมันเวลาเท่ากันหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นวันเสาร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์นะครับก็ลองนับนับดูเนาะนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับผมท่านผู้ชมนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำเลยก็คือว่าช่วงนี้นะครับผมใครที่ไม่มีเพชรเนี่ยควรฟาร์มเพชรได้แล้วนะครับผมเก็บไว้ไม่ต่ำกว่าหมื่นเพชรก็ดีนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเอ่ออัปเดตใหญ่ทั้งทีเนี่ยนะครับมันจะต้องมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างมาแน่นอนนะครับผมรับประกันได้นะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เพชรเนี่ยเยอะมากนะครับท่านผู้ชมใครที่ไม่มีเพชรในตัวตอนนี้นะครับควรหาได้แล้วนะครับผมก็แนะนำให้เก็บเพชรไว้ประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับหลักหมื่นขึ้นไปอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็แนะนำเลยนะฮะเพราะว่าคืออัปเดตใหญ่ทั้งทีเนี่ยนะครับเราจะต้องผ่านเพชรแน่นอนนะครับคือเพชรเนี่ยหมดแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม <laughs> นะฮะก็เลยจะต้องฟาร์มเพชรไว้นะครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้นะฮะก็แนะนำแล้วนะเออโอเคนะครับผมเรื่องอัปเดตก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเอ่อสปอยตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับว่ามีสปอยตัวละครอะไรมาบ้างนะครับท่านผู้ชมเอาละฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวละครกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรสปอยออกมาอีกนะครับท่านผู้ชมล่าสุดที่ผมให้ดูไปในคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ใช่ไหมเออจะเป็นเจ้าตัวเอ่อเบอร์เซิร์กนะครับเออจำได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีตัวสปอยมาอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็มีอยู่แล้วแหละนะครับมาดูกันนะฮะสำหรับตัวแรกนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งใครก็ไม่รู้เหมือนกันเออใครวะใครวะไม่รู้จักใครอ่ะคือใครถืออะไรไม่รู้นะครับเอ้ยถ้าสังเกตดีๆเหมือนเหมือนไอ้นี่ไงระเบิดนิวเคลียร์ คืออะไรวะเนี่ยอันนี้ผมงงอ่ะใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรหรือว่าเขาเป็นมีมไม่ใช่ว่าแบบทำเล่นๆเหรอส่วนตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอ่อมีโมเดลออกมานะฮะก็ตัวนี้เนี่ยคือใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกชื่อได้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยคือใครนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเออนะครับประมาณนี้นะครับผมมีรูปโมเดลเป็นของ Roblox มาด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเฮ้ยผมผมเคยดูเรื่องนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นเอ่อไม่รู้อ่ะ <laughs> คือผมเคยดูนะเรื่องนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้จักชื่อนะครับรู้แต่ว่าคือเอ่อผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาใช้แบบสายฟ้าได้อ่ะเออมีพลังสายฟ้าเว้ยทุกคนเออสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับจำได้แค่นี้แหละนะครับที่ใช้สายฟ้าได้นะครับท่านผู้ชมก็จำชื่อไม่ได้อะ <laughs> จำชื่อไม่ได้อีกแล้วเออประมาณนี้นะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยก็คือมีทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็โมเดลเลยนะฮะทุกคนมีความคิดยังไงกับสำหรับตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเนาะเออนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกิลกาเมสนะครับผมกิลกาเมสแน่นอนนะฮะซึ่งโพสต์นี้นะครับเขาก็บอกว่าเอ่อกิลกาเมสเจ็ดดาวนะครับผมวอตกิลกาเมสเจ็ดดาวนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเจ็ดดาวจริงหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเจ็ดดาวมาจริงนี่โกคูจะต้องมีร่างบูแล้วละมั้ง <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้มีอะไรอีกหรือเปล่าไหนมาดูซิแล้วนี่คือตัวอะไรก่อน คืออะไรอ่ะแต่รู้แน่ๆว่ามันน่าน่าจะมาจากเรื่องแบบเอ่อดราก้อนบอลนะครับผมเพราะว่ามีชุดแบบนี้แล้วก็ร่างกายแบบนี้เนี่ยผมเดาได้เลยว่าน่าจะมาจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับหรือไม่ก็จะเป็นมีมไม่เฉยหรือเปล่า <laughs> มีมไม่เฉยหรอมั้งเนี่ยที่เขามาทำเล่นๆนะครับไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เออรูปนี้นะครับผมท่านผู้ชมนี่รูปนี้ก็จะเป็นเอ่อฟูดเยเกอร์เขาโพสเองเลยนะครับจะเป็นเหมือนผ้าห่มเด็กเลยอะ <laughs> เหมือนลายผ้าห่มเด็กเลยแล้วก็มีตาโจรสลัดอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยเหมือนบีบจมูกพูดเลยกูตอนเนี้ย ส่วนรูปนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปที่ฟุตเยเกอร์เขาโพสต์อีกแล้วนะครับผมจะเป็นรูปหัวใจสีแดงนะครับผมซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับเอ้ยแต่ผมคิดไปคิดมาเนี่ยหัวใจสีแดงอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับหัวใจ ผมนึกถึงไอ้นี่เว้ยโอเปะ ไม่ใช่โอเปะไอผมนึกถึงลอครับทุกคนใช่ผมนึกถึงลอ <laughs> ในเรื่อง one piece นะฮะเพราะว่ารูปก่อนหน้านี้นะครับเขาจะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดมาใช่ไหมแล้วก็มีรูปโอเปะเอ้ยมีรูปหัวใจมาอีกนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยคิดว่าเป็นลอหรือเปล่าลอหกดาวอย่างนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนกันผมเดาเอานะ <laughs> นะครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับคือเขาเรียกว่าอะไรพาหนะเหรอเออนั่นแหละนะครับมั้งนะไม่รู้ว่าพาหนะหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีแบบมีมหรือว่าเป็นไฟล์กิฟอะไรมานะครับที่มันเกี่ยวกับจอมเวทผนึกมารเข้ามานะครับท่านผู้ชมอาจจะมีตัว ที่เกี่ยวกับเรื่องจอมเวทผนึกมารเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับก็ต้องรอดูกันไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่นี้นะครับผมที่มีสปอยเนาะนะฮะโอเคนะครับหลักๆประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วหมดแล้วจริงหมดแล้วนะครับคลิปนี้นะครับลงดึกไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยจริงนะครับพอดีว่าอยากจะลงในวันที่เจ็ดนี่แหละก็คือวันนี้นะครับแต่พอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งอัดคลิปตอนหกโมงกว่าๆนะครับท่านผู้ชมเกือบหนึ่งทุ่มเนาะก็เลยอาจจะลงคลิปดึกไปหน่อยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงนะครับพอดีว่าเพิ่งตื่นตอนช่วงเย็นๆนะครับผมไม่สบายก็คือกินยากูนอนปั๊บเลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย see you ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายสองรอบทำไมอ่ะเอาเป็นว่า see you again goodbye ครับผมจุ๊บจุ๊บ